สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวโดรนที่เราใช้ถ่ายคลิปอยู่ ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เริ่มต้นเล่นหรือมีงบน้อย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุด DJI mini2 SE
เรา
ได้เครื่องนี้มาในราคาหมื่นต้นๆ เป็นชุด combo set ในเซตแถมกระเป๋าแบบนี้ แล้วก็hub ชาร์จพร้อมแบตเตอรี่ 3 ก้อน หรือใครจะซื้อแบบซิงเกิลก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท จะมีแบตเตอรี่ให้ 1 ก้อน และไม่มีhub ชาร์จกับกระเป๋าให้ ซื้อในแอป Shopee Lazada ในช่วง Flash Sale จะมีส่วนลดให้อีกแนะนำให้ซื้อ
แนะ
memory แยกจะถูกกว่าตัวพร้อมเมม ในกระเป๋าจะแถมใบพัดสำรองและสายเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ทุกรุ่นนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์กันชนนะคะ
ตัว
แต่ถ้าเป็นรุ่นที่แพงกว่านี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กันชนแล้วแต่ราคายิ่งแพงเซ็นเซอร์กันชนก็จะยิ่งดี ส่วนในรุ่นที่อัปเกรดกว่านี้จะเป็นรีโมทคอนโทรลพร้อมหน้าจอไม่ต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ความชัดของกล้องก็จะอยู่ที่ความละเอียด
ส่วน
720p กล้องจะเป็นแนวนอนเท่านั้นจะทำให้เป็นแนวตั้งไม่ได้ ถ้าใครอยากได้แนวตั้งต้องอัพราคาเป็นรุ่นที่แพงกว่านี้ รุ่นนี้ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเพียง 249 กรัม พกพาใส่กระเป๋าได้ง่ายขนาดเท่าฝ่ามือเราเองที่คิดจะซื้อโดรนมาเล่นต้องศึกษาวิธีการบิน
ใคร
การบังคับรีโมทคอนโทรลและข้อควรระวังในการบิน เช่น การชนสายไฟลวดสลิงต้นไม้หรือแม้กระทั่งชนนก หรือโดนนกตีทำให้ร่วงหล่นเสียหาย แต่ถ้าเราขับบนน้ำแล้วเกิดอุบัติเหตุตกน้ำก็คือจะยากต่อการหา ซึ่งการตกน้ำก็เกิดขึ้นได้ยากแต่การบินชนสิ่งของต่างๆ นั้นต้องควรระวังเป็นอย่างมากใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
การ
เพราะว่าโดรนของเขาเป็นระบบอัจฉริยะแบตเตอรี่ 1 ก้อนบินได้ทั้งหมด 31 นาที นับตั้งแต่เริ่มสตาร์ท set up เครื่อง เพราะฉะนั้นเวลาบินเพื่อนๆควรคำนวณแบตเตอรี่และเวลาด้วย แต่ไม่ต้องห่วงถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่ใกล้หมด เขาจะบินกลับมาณจุดที่สตาร์ทหรือสัญญาณ GPS หายแบตเตอรี่รีโมทหมดเขาก็จะบินกลับมาเอง การบินควรบินอยู่ในระยะสายตาที่เรามองเห็นจะปลอดภัยมากกว่าโดรนจะมีความอัจฉริยะมาก
น้อง
ถ้าสมมุติเราบินไปไกลแล้วหาน้องโดรนไม่เจอ เราสามารถกดที่รีโมทเรียกให้เขากลับมาณจุดที่ขึ้นบินได้ การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก็ไม่ยุ่งยากแค่ดาวน์โหลดแอป
ได้
DJI Fly มา แล้วก็ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เชื่อมต่อกับสายที่เขาให้มาแค่นี้โทรศัพท์เราก็จะลิงก์กับโดรนแล้วเราก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ในโทรศัพท์ของเรา ใครที่ยังบินไม่เป็นเขามีโปรแกรมสำเร็จรูปเช่น วนรอบวัตถุหรือดึงภาพ มุมด้านล่างขึ้นไปด้านบน ซึ่งระบบของเขาทำให้ภาพ smooth มาก แต่ต้องบินในที่โล่งแจ้งไม่มีต้นไม้หรือสายไฟ กฎหมายการบินของประเทศไทยห้ามบินสูงเกิน 100 เมตร ส่วนข้อห้ามในการบินคือห้ามบินตอนกลางคืน ห้ามบินในสถานที่ราชการ โรงพยาบาล อุทยานแห่งชาติ สนามบิน นอกจากจะได้รับการอนุญาตแล้ว เพื่อนๆต้องเช็คสัญญาณดาวเทียมก่อนขึ้นนะ สัญญาณดาวเทียมจะต้องมีมากกว่า 10 ดวง และตรงจุดสีแดงตรงนี้จะต้องเป็นสีขาวถึงจะขึ้นบินได้ทำให้ระบบการบินเสถียรมากขึ้น การดึงวิดีโอจากกล้องโดรนลงโทรศัพท์ก็ง่ายมากๆเลยซื้อโดรนแนะนำให้ซื้อจากประเทศไทยที่มีการนำเข้าแบบถูกกฎหมาย
การ
และมีการเสียภาษีแบบถูกต้อง ถ้าเพื่อนๆซื้อจากต่างประเทศมาไม่มีใบกำกับภาษีเท่ากับเพื่อนๆซื้อโดรนเถื่อนไม่สามารถใช้บินในประเทศไทยได้ ก่อนที่จะขึ้นบินโดรนได้ เพื่อนๆจะต้องขอใบอนุญาตจากกสทช และกรมการบินพลเรือนก่อน การขออนุญาตจากกสทช จะต้องมีใบเสร็จกำกับภาษีจากร้านที่เราซื้ออย่างเป็นทางการแนบไปด้วย เพื่อนๆจะเสียค่าธรรมเนียม 200 กว่าบาท ซึ่งหน้าตาของเว็บไซต์ กสทช จะเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆสมัครล็อกอินเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัว และระบุข้อมูลของโดรนที่ซื้อมา และแนบรูปภาพสำเนาบัตรประชาชนที่เซ็นกำกับสำเนาถูกต้องและถ่ายภาพของโดรนหมายเลข Serial Number ของเครื่องและหมายเลขของรีโมทคอนโทรลต้องระบุจุดประสงค์ในการซื้อกรอกข้อมูลใบกำกับภาษี แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปหากใครไม่สะดวกทำเอง มีคนรับทำหรือติดต่อร้านที่ซื้อมาก็จะมีบริการทำให้อาจต้องเสียค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณ 300 บาท ส่วนการยื่นขออนุญาตจากกรมการบินพลเรือน เพื่อนๆจะต้องทำประกันโดรนซึ่งการทำประกันโดรนสามารถทำออนไลน์ได้และนำเอกสารการทำประกันไปยื่นพร้อมเอกสารต่างๆ ซึ่งการกรอกขออนุญาตก็จะคล้ายๆกับเว็บไซต์ของกสทช เพียงแต่เพื่อนๆต้องปริ้นเอกสารออกมาและเซ็นกำกับรับรองใส่เป็นไฟล์กลับเข้าไป การอัปโหลดไฟล์เพื่อนๆจะต้องทำสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเอกสารการทำประกัน รูปภาพโดรนโดยเอาเป็นว่าเอกสารทุกชนิดเพื่อนๆจะต้องทำเป็นไฟล์เดียวกันและอัปโหลดแค่ครั้งเดียว